ดวงประจำเดือนเมษายนชาวราศีกุมในเรื่องของการงานในเดือนเมษายนการงานของคุณในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการทำงานระหว่างคุณและคู่ค้าของคุณหรือบริวารของคุณเป็นพิเศษเนื่องมาจากว่าอาจจะเกิดการแย่งชิงหักหลังหรือผิดคำพูดซึ่งคุณเองค่อนข้างจะกระทบและมีอุปสรรคพอสมควรแต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถในการแก้ปัญหาและคุณเป็นคนที่เก่งดังนั้นปัญหาต่างๆหากคุณรอบคอบคุณก็จะแก้ไขปัญหาและฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ช่วงในเดือนนี้ในเรื่องของการงานคุณค่อนข้างจะต้องรับภาระหรือแบกรับอะไรไว้มากมายพอสมควรคุณค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำให้คุณตัดสินใจค่อนข้างยากฉะนั้นการทำงานของคุณคุณควรจะต้องใช้สมาธิในการไต่ตองและใคร่ครวญให้ดีปัญหาต่างๆก็จะค่อยๆคลี่คลายและคุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณภายในเดือนเมษายนนี้เช่นเดียวกันในเรื่องของการเงินการเงินของชาวราศีกุมในช่วงนี้อยากให้คุณระมัดระวังรายจ่ายที่อาจคาดไม่ถึงก็อาจเป็นไปได้คุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุนในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินบ้านช่องก็อาจเป็นไปได้คุณอาจจะต้องมีการแข่งแย่งในเรื่องของการทำมาหากินเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้คุณมากพอสมควรอาจจะมีปัญหาอุปสรรคทำให้คุณอาจจะเสียหายทางด้านการเงินก็อาจเป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นอยากให้คุณระมัดระวังหรืออย่าให้ใครโยนความผิดที่เกี่ยวกับการเงินมาให้คุณซึ่งคุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอย่างคาดไม่ถึงแต่ทั้งนี้การเงินของคุณสำหรับค่าใช้จ่ายที่คุณระมัดระวังแล้วคุณอาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองหรือที่ดินที่คุณมีอยู่ซึ่งอาจจะไปต่อยอดทำให้คุณได้เงินเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีมังกรสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือฝ่าฟันอุปสรรคกันบ้างเพราะว่าทัศนคติของคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยลงรอยมากเกินไปนะคุณอาจจะต้องเหนื่อยกับคู่ครองของคุณพอสมควรเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหากใจเย็นได้ก็ควรใจเย็นเพราะมีโอกาสที่อาจจะคู่ของคุณอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวคุณทำให้คุณต้องรับผิดชอบอะไรมากมายสำหรับคนโสดช่วงนี้อาจจะกำลังเพ่งเล็งใครอยู่หรือคาดหวังหรือคาดหมายกับใครอยู่ซึ่งค่อนข้างจะมีคู่แข่งพอสมควรเลยทีเดียวคุณอาจจะต้องแย่งชิงหรือใช้เสน่ห์ของคุณมัดใจคู่ของคุณให้ได้อย่างราบคาบเพราะเชื่อว่าคู่ของคุณที่คุณคิดว่าเหมาะสมกับตัวคุณแล้วจะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณสร้างหลักฐานให้กับคุณได้อย่างน่าเชื่อถือได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว